ไร่นาสวนผสมของเฮานี่ล่ะเศรษฐกิจพอเพียงแม่นบ่ได้ขายก็ขอแต่ว่าให้มีอยู่มีกินมันก็ดีเด้อครับเด้อปลูกกล้วยปลูกอ้อยหรือว่าปลูกบักม่วงมันปลูกเพียกนั่นล่ะ บักพริก ให้มันมีครบวงจรเลยให้สมว่าเกษตรกรยุคใหม่
โอ้ยละบุญเอ้ย ละบุญเอ้ยเพิ่นว่าบุญเหลือล้นเกิดเป็นคนนี่มัน มวน เศรษฐกิจพอเพียงมีความสุขล้วนล้วนบ่เป็นหนี้ เพิ่นผู้ใด ใส่นวลนวลเออเออเอย โอ้ยโอ้ยลันนา
โอ้ยคันเพิ่นแดดคันเพิ่นแดดบ่อุ้ยมันคักเลยครับเพิ่นแดด
สวัสดีครับพี่น้องครับ <laughs> พาพี่น้องมาเยี่ยมชมสวนเกษตรผสมผสานของผู้อำนวยตาลหอม นะครับ พิกัดบ้านป่าหวายตำบลป่าโมง อำเภอเดชอุดมครับจังหวัดอุบลราชธานีเฮ็ดงามๆครับพี่น้องครับ นี่ปลาเพิ่นออนซ่อนเนี่ยครับนี่ครับ ปลาทับทิม นะครับ
แม่นครับ
ครับผมผุนเจ้าของแปลงคุณพ่ออำนวยตาลหอมสวัสดีครับคุณพ่อครับ
ครับครับ ครับ
ครับผม งามแห้งเนาะพ่อเนาะ
โอ้ยก็ว่ามัน
ครับสุดยอดสวยงามแห้งนะครับพี่น้องนี่อุ้ย
คักอยู่นั่นล่ะ
ปลาหลายแห้ง ลงมือเฮ็ดมาได้จักปีแล้วครับ
เฮ็ดมาบ่
ครับ
ปีแล้วมานี่ครับ ปีเดียวครับนี่
ปีแรก ครบ1 ปี
ครบ1 ปี 1 เดือน
1 ปี 1 เดือน
แมน
เปลี่ยนชีวิต
แมนครับแมนแมน
<laughs>
เปลี่ยนชีวิต
เปลี่ยนแนวไหนครับพ่อครับ
เปลี่ยนจิตใจเบิกบานเห็นสิ่งของเฮา มันงามนั่นนะ คำว่า หุดหูมีนะมีแต่อยากเฮ็ดอยากทำเห็นบ่พอปลูกกล้วย เสริมขันมันหลาย เฮาไผก็บ่เห็นเพิ่นก็อยากได้นำเฮาคันมันน้อยพอกระเทือนเฮ็ดหยังก็ยากบ่แต่หยังแต่ว่ากำลังสิ ขยายกล้วยอีกครับเด้อเดี๋ยวนี้
ครับก็เลยปลูกเพิ่ม
แม่นปลูกเพิ่ม
ครับผมโอ้แต่ว่ามักแต่คลองคุณพ่อนี่นะครับพี่น้องเพิ่นขุดเป็นคลองเล็กๆเนาะพ่อเนาะ
ครับครับครับ
คลองเล็กๆทั้งเหมือนมีจักคลองครับนี่โซนนี่
10 ข้อง
10คลอง
แม่น
แต่ละคลองนี่เลิกจักเมตรครับพ่อ
เลิกเม็ด50
เมตร50กว้าง
กว้างแล้วแต่ข้อง3 เมตร4 เมตรมีครับ
อ๋อครับบางคลองก็กว้าง3บางคลองก็กว้าง4
แมน
แต่ว่าเลิกเมตร50ซ้ำกัน
สำคัญเบิดความเลิก
ความยาวเลยครับพ่อครับ
ความยาว 120 เมตรอยู่ดอกเนาะ
120 เมตร
ความยาว
โอ้ได้หลายคลองเนาะพ่อเนาะ
มันหลายอยู่
หลายคลองเด้อครับพี่น้องเด้อจากทงหน้าธรรมดาธรรมดาเนาะพ่อเนาะ
แม่น
จากทงหน้าธรรมดาธรรมดาเฮ็ดคิดจังไดคือได้มาขุดคลองครับผม
คนจะได้ขุดคลองบ่
ครับ
ศึกษากับลูกว่าพ่ออยากเฮ็ดสวน ผสมผสาน เฮ็ดไร่นาสวนผสมนั่นล่ะคือพระราชดำริของเฮานั่นล่ะ สมัยนี้ แม้นบ่ได้ซื้อแม้นบ่ได้ขายขอแต่ว่ามีกินมีอยู่มันก็ดีแล้วนะผมก็ไปเบิ่งตัวอย่างเพิ่นน่ะอยู่น้ำยืน โอ้ยบักพร้าวเพิ่นก็คักคือกันแล้วก็ขุดคลองสิล่ะ ไปเห็นน่ะ พอเสียได้คือเพิ่นบ่น้อเนาะคิดว่านั่นล่ะยันมันบ่ได้คือเพิ่นยังบ่ยันลงทุนยันมันเสีย เงินเฮาซื่อๆนั่นน่ะ บาดพอเลยมาปลูกบักพร้าวเขาจะได้ปีนึง ปีที่แรกมันบ่มีหยังแล้วมันได้บักพร้าวคานี่เนาะ เนี่ยลงปลูกเห็นแต่ดินแดงจึงครึ่งโอ้ยเขาสิหัวขวนกูบัดนี้เนาะพอคิดว่านะบาน ก็ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ ก็เอาปลามาปล่อยน้ำคลองนี่ล่ะ ได้ ปีแล้วมานี่ก็ได้ขายลูกมันเนี่ย ขายแม่มันนำพอได้หมุนเวียนพอได้ซื้อหัวอาหารมาให้เพิ่นนี่ละ
โอ้
นี่ล่ะจังว่า
เลี้ยงสรุปเลี้ยงมา1 ปีได้ขายได้กินพร้อมเนาะพ่อเนาะ
แม่นแม่นแม่น้
โอ สุดยอดแห้งนะครับพี่น้องนี่ ปลา คล้องนี่ปล่อยไปแค่2 ถุง
สองถุง
ครับปล่อยไปแค่2 ถุงถุงละประมาณ100 โต
แม่น
ปัจจุบันนี่ออกแม่แพร่ลูกเต็มเลยเนาะพ่อเนาะ
แม่นแม่นแม่นแม่ลูกแม่
นี่ลูกเพิ่นหลายรุ่นแห้งเนาะพ่อเนาะ
แม่นรุ่นน้อยรุ่นใหญ่มีเบิด้
โอ ยโตซ้ำนิ้วมือก็มีนะครับพี่น้องซ้ำ2 นิ้วก็มี3 นิ้วก็มี รุ่นใหญ่นี่ก็ซ้ำ4 นิ้วพุ่นนะเนาะพ่อเนาะรุ่นแรก
รุ่นแรกแม่น4
ครับ
นิ้ว
รุ่นแม่
คันเป็นแม่เป็นพ่อเพิ่นตัวละโลอยู่ดอก
ครับผม เห็นปลาทับทิมนี่ผมนึกถึงปลาทับทิมนึ่งมะนาวขึ้นมาเลย
แม่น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 
<laughs> อ่านกินปลาคุณพ่อ
ก่อนว่าจะคิดว่าอยากเลี้ยงปลาทับทิมได้ลูก
ครับ
เห็นอยู่ห้างโลตัสเพิ่นขายเนาะ
ครับ
มันราคาสูงกว่าปลานิลพื้นบ้านเฮานั่นนะ
แม่นครับ
จะได้ก็ซื้อมาปล่อยมันก็น่าว่า
โอ้
แต่ว่าความกินความแซ่บบ่ผมว่าสู่ปลานิลแดงบ่ได้
ครับ
ทับทิมแดงบ่ได้
ปลาทับทิมแดง
แม่นเนื้อ
แซ่บกว่าปลานิ่น
แม่นเนื้อหวานกว่า
แมนแมนแมนครับราคาก็แพงกว่านิดหน่อย
เนื้อหวานกว่า
นี่ตัวนี้ก็หลายนะครับพี่น้องเด้อนี่ข้องนี่ก็บักหลายนึงครับกำลังกิน
แม่น มันครึ้มฟ้าครึ้มฝนมัน <laughs> โอ้ยถ้ามันแดดยังมาแรง
ครับถ้าแดดนี่กินดีกว่านี่ นะพ่อเนาะ พ่อเดี๋ยวเบิ่งไปเบิ่งข้องคุณครับ
ปะ ลงมา
ชม ข้องสวยๆนะครับพี่น้องคุณพ่อออกแบบดีแห้งนะครับ จากไปเบิ่งงานสถานที่จริงอยู่อำเภอน้ำยืน นะครับเนาะ
แม่น แม่น
สวนอันพ่อสมศักดิ์ส่งเสริม เนาะพ่อเนาะ สวนพี่สมศักดิ์
ยืน
ครับที่เพิ่นขุดคลองปลูกบักแซวบักพร้าว
แม่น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 นั่นแหละ
ครับ
นั่นล่ะนั่นล่ะนั่นล่ะผมไปเบิ่งตัวอย่างนั่นล่ะบัก
อ้าว โอ้ยคลองนี่ก็บ่หน่อยเด้เนาะพ่อเนาะ
จังว่าโอ้
โอ้หลายแห่ง
ย ไปเบิ่งตัวอย่างเพิ่นล่ะมัน
ขุดแล้วใหม่ๆเดือนเมษานี่ดินแห้งเคืองๆแดงจึงครึง
แม่น
ครับ ย่านเทบ้านเขาหัวขวน
<laughs> ต้นฉบับเพิ่นมาเห็นวังอาทิตย์แล้วมานี่เพิ่นมาเล่นนำ
ครับ
โอ้เก่งกว่าต้นฉบับบับเพิ่นว่างามกว่า
โอ้ครับครับเจ้าของเพิ่นมาเบิ่งนำ
แม่นแม่นแม่น้
โอ บานนี้พ่อเลยตัดสินใจลงโซลาร์เซลล์เลย
แม่น
ครับได้สูบน้ำใส่เลย
แม่น
สูบใส่จักมือครับจังเต็มนี่จังได้ปล่อยปลา
เพียว ก็ว่าก็สิหลายมืออยู่เริ่มแรกเนาะ
ครับ
เฮาก็ปล่อยอัน บ่ อันเฮาจกขึ้นแท่งสูงนั่นนะ เฮาก็ปล่อยแซมกันน่ะมันจึงเต็มเร็วน่ะนะ
ครับ โอ
ปล่อยสองแท่ง้ ใส่ก็ว่ามันเต็มเฮาก็ซื้อปลาลงเลยแล้วบัดนี้
เบิ่งบักพร้าวเพิ่นนะครับพี่น้องบักพร้าว1 ปีครับนี่สูง3 เมตรแล้วเนาะพ่อเนาะ
แม่นแม่น
มีเคล็ดลับจังไดเพิ่นจะงามเร็วครับพ่อครับ
ฮะ
พ่อเฮ็ดจังไดเพิ่นคืองามเร็วครับบักพร้าว
เริ่มแรกก็มันก็สิมี ขุดหลุม ขุดหลุมแล้ว ฮอดมือปลูกมันก็สิมี ฝุ่นหรือว่ามูลสัตว์นั่นล่ะเอาลงเข่งหนึง บาดนี้ก็แกบดำเอาลงเข่งหนึง บาดนี้ก็ปูนขาวเฮาเอาลงน้ำเด้อครับเด้อปูนขาวนี่เพียมันกันเสียล่านั่นนะ เพียมันกันเสียล่า กับปุ๋ยอินทรีย์แน่เล็กน้อยเฮาผสมผสานกันนั่นล่ะแนวใดมันสิงามให้ว่ามันซะ
ครับ
เดี๋ยวนี้บ่ เคมีบ่ได้ใส่ดอกเฮาใส่แต่ฝุ่น
โอ้
กับฉีดยานะครับเด้อฉีดอย่าไปซื้อยาน้ำซองตลาดมาฉีดผมสิบอกเด้อ คันเฮายาน้ำซองตลาดบ่ ใบของเฮาบ่มันสิบ่มีเขียวเด้ นี่พอฉีดน้ำหมัก
โอ้บ่สิน้ำมักบ่เนี่ย
แม่น้ำหมักกับน้ำร่มควนไฟน้ำเตาถ่านเฮานั่น
น้ำส้มควนไม้
แม่น้ำส้มควนไม้เนาะ
โอ้พ่อแม่นงามเด้อครับพี่น้องนี่เด้องามงาม
นี่เด้อ มันสิเขียวตลอด
ครับครับครับ
นี่การ
อย่าไปใส่ยาเคมีฉีด
แม่น
ครับผมสุดยอดเลย
รักษาใส่อ่อนๆของเฮาบักพร้าวเฮานี่บ่ได้ดีกว่ายาเคมีน้ำท้องตลาด
ครับ นี่ปัจจุบันคุณพ่อนี่ก็ปลูกกล้วยเพิ่มอีกเนาะพ่อเนาะ
แม่นแม่นแม่นปลูกกล้วยเพิ่ม
คือพ่อเพิ่นว่าแห่งเฮ็ดแห่งม่วน
แม่น
ครับแห่งเฮ็ดแห่งม่วนแห่งมีความสุข
โอ้ยฝนตกดินก็บ่อยู่บ่เซาขอบ
ก็มีการปลูกเพิ่มผลครับปลาเต็มหนองเด้อครับพี่น้องเนื้อปลาเต็มเลยแต่ละสายนี่ครับเฮ็ดงามแห้งนะครับเอาผู้ใดออกแบบให้พ่อนี่เอาคล้อง
ออกแบบก็ไปเห็นของเพิ่นนั่นล่ะ
ครับเห็นของพี่สมศักดิ์
ไป แม่นสมศักดิ์นั่นล่ะ
ครับผมโอ้ก็เลยมาเฮ็ดเอาแนวนี้
แม่ของเพิ่นพื้นที่มันหาบแม่นบ่เพิ่นเฮ็ดคลองสิไกลได้
อ๋อเอาบักพร้าวพ่อนี่พ่อปลูกห่างจักเมตรนี่ครับ
6 เมตร
6 คูณ 6
แม่น6 เมตร
โอ
ผู้อยู่ค้นเพิ่นว่าอย่าปลูกทีหลายค่ะมันงามใบ หัวหน้าสมศักดิ์เพิ่นว่าอย่าปลูกทีกันเด้อ
ครับ
เวลามันเป็นดอกมาใบมันสีกันเกสรของเฮามันสิร่วง
ครับ
เพิ่นว่า
โอ้
ผู้อยู่คนก็แล้วแต่ผู้มักเนาะผู้มักที่ก็มีพื้นที่เพิ่นน้อย
ครับ ซ้ำนี่พอดีนะพ่อเนาะ
แม่นอยู่ค่ะมันคิดว่ามันใหญ่มานี่ใบก็สิจอดกันอยู่
บักพร้าว ครับก็สิปลูกประมาณซ้ำนี่นะครับพี่น้องได้ถ้าปลูก4 เมตรคูณ4 เมตรนี่โอ้เบียดกันครับอย่าไปหาเห็ด
แม่นครับ เมื่อมันเป็นดอก เพิ่นว่าใบ มันเสียดสีกัน
ครับ
เกสรมันสิร่วง เพิ่นว่าจังซี่จังว่า
โอ้งามเห็นแล้วมีความสุขนำคุณพ่อนะครับนี่เด้อ
พ
เอาขุดเหมิดทั้งเหมิดทั้งสิ้นทั้งปวงนี่ ขุดเหมิดจักบาทครับข้อง
อขุดจ้างรถแมคโครขุดนี่บ่เงิน100,000เพิ่นทอนมาให้ 300แม่นเบิดละทั้งขุดหลุมบักพร้าวทั้งเหยียบทั้งยำเนี่ยเบ็ดเสร็จอะนี่
ครับ โอ้ก็คือให้เขาขุดหลุมมะพร้าวให้พร้อม
แม่น
โอ
ตีร้วมเลยมื้อนี้เบานิ้ว
โอ้นี่แต่งขั้นแต่งขอบพร้อม
จกหลุมกันนี่ไม่เข้าจกเบิด
โอ้นี่หลุมมะม่วงพ่อนี่ก็แม่โคบ่จกให้
แม่น
หอยคือดีแท้ครับ
เพราะว่าเป็นหน้าแล้งเขาก็บ่ได้เบานิ้ว
ครับ
เขาต้องใส่รถเมล์ผมก็ใส่หัวของผมนี่ล่ะ
โอ้ให้เขาจกให้
แม่นเฮาเฒ่าปานนี้เอาแห้งใส่มาขุดหน้าแล้ง
ครับ หลุมมะพร้าวนี่พ่อจกเลิกปานใดครับ
ก็ สมควรล่ะ
โอ้
สมควร
ประมาณเมตรหนึ่งอยู่
ก็ธรรมดา
ครับ
ลงไม่ข้อก็ดึง ดึงพ่อว่าให้มันเป็นหลุม
ครับ โอ้ไว้คุ้มค่าเลยนะพ่อเนาะ
โอ้บัดมาเห็นแนวนี้บอก สาธุสอเงินกับเงินอยู่ดอกว่าแต่ว่ามันเห็นมันคุ้มค่านะ
ครับ
คือว่าเฮาเฒ่าปานนี้หรือว่าเฮาอายุปานปูนปานนี้เฮาเอาแห้งใส่มาขุดดินหน้าแล้งว่ามันซะ
เป็นร่มก่อนพอดีขุดเด็ด2 หลุมนะพ่อเนาะ
แม่น
<laughs>
<laughs> คันว่าคู่บักพร้าวจกขึ้นมันก็สิเป็นดินดาก
ครับ
ผมเบิ่งแล้วผมคิดแล้ว ให้รถแมคโครเหยียบก่อนนะเหยียบให้เพิ่นเน้น
โอ้
แล้ว พ่อก็ตัดไม่สาวแล้ว6 เมตร
ครับ
เอาสำนีเด้อลูกเด้อสำนีเด้อลูกเด้อ ให้แมคโครดึงพ่อได้บ่มันเป็นหลุมนั่นละ
ครับ โอ้สุดยอด
บัดเขาจะเอาฝุ่นเอาฝอยลง
ทั้งหมดพ่อปลูกจักต้นครับบักพร้าวเอา
137 ต้น
แสดงว่าเขาขุดให้137หลุม
แม่นบักเผาม่วงแม่นเบิดละหมู่นี่
บักม่วงอีก
แม่นเบิดแม่นเบิด
หอยเบ็ดเสร็จสิเกือบ200หลุมนี่แหล้วเขาขุดให้
โอ้ยสิถึงแล้วเบานิ้ว
<laughs> ครับของอีกเอา
<laughs>
คุณพ่อเพิ่นยังว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าเด้อครับพี่น้องเด้อบ่เสียดายดอกเนาะพ่อเนาะ
ซื้อบักเผาตัวละ80
ครับ
บาท
เพราะว่างามอยู่ เอาไปพ่อคือเลือกบักพร้าวมันคือบ่ปลูกอย่างอื่นครับ
เรียกก็ว่าเรียกบักพร้าวบอก
ครับ
ก็ว่าไปเห็นจิตใจของเพิ่นนั่นล่ะตัวอย่างน้ำยืนนั่นล่ะบาดเขาจะว่าปลูกเสริมก็ได้ดอก
โอ้ครับผมครับผม
ใจกับลูกก็ว่าสิสั่งหมากมาอีกเด้
ครับ
ปลูกขังนึงอีก
ว่าง่ายเพิ่นก็ปลูกง่ายดูแลง่ายอยู่
แม่น
เนาะพ่อเนาะ อายุยืนยาว บักพร้าว
โอ้ยคิดว่าอยู่ดีไม่แห้งบ่ซ้ำ อายุ10โอ้ยซ้ำอายุ40 ปีแล้วย่อนนี่ <laughs> มีกำลังใจหลายนะ
โอ้มีกำลังใจละกลับมาเป็นหนุ่มอีกครั้งหนึ่ง
แม่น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 ครับ
ครับปัจจุบันนี้เท่าไหร่ครับพ่อครับขออนุญาต
เดี๋ยวนี้65 ปี
65แต่หูซึกว่าเจ้าของ40
แม่น แม่นแม่นมีกำลังใจขึ้นหลายเพราะว่าเห็นของหองามโอ้มีแต่อยากเฮ็ดกับอยากเฮ็ด
สุดยอด โอ้แจ๋วเลยนะครับพี่น้องเด้ออ้าวใครอยากเยี่ยมชมก็มาได้นะครับเดี๋ยวขอเบอร์โทรนะครับพ่อครับ
แม่น ขอเบอร์โทรโอ้ยเบอร์โทรจื่อบ่ได้นะบัดนี้
ครับ จื้อบ่ได้เอาจื้อบ่ได้บ่เป็นหยังครับเอาสุดท้ายให้พ่อฝากหยังถึงพี่น้องนะครับจักหน่อยสั้นๆ
แม่นอยู่เถียงพุ่น ครับผู้ใดอยากลงทุนเนาะครับเนาะลงทุนเฮ็ด ไร่นาสวนผสมของเฮานี่ล่ะเศรษฐกิจพอเพียงที่ว่าพอ เพิ่นบอกนั่นล่ะ แม่นบ่ได้ขาย ก็ขอแต่ว่าให้มีอยู่มีกินมันก็ดีเด้อครับเด้อ คันเฮาเฮ็ดได้คือพออำนวยนี่บ่คือผมนี่บ่ผมภูมิใจหลาย หลายอย่างดอกครับคือว่าเบิ่งของเฮามันก็งามน่ะนะสมก็ว่าสมควรอยู่ บ้านคู่มันเฮาก็ปลูกกล้วยเสริมเด้อครับเด้อปลูกกล้วยปลูกอ้อยหรือว่าปลูกมะม่วงมันปลูกเพียกนั่นล่ะ บักพริก ให้มันมีครบวงจรเลยให้สมว่าเกษตรกรยุคใหม่ ครับครับครับนี่ครับ
สุดยอดเลยโอ้เอาโอเควันนี้ขอบคุณครับพ่อครับ
ครับขอบคุณหลายครับบ่าวนิวครับขอบคุณหลายครับ
ขอบคุณคุณพ่ออำนวยตาลหอมนะครับพี่น้องที่อนุญาตให้เยี่ยมชมสวน
ครับครับครับ
ผสมผสานสวยๆครับ1 ปีสุดยอดเลยครับนี่ครับเกิดมาจากน้ำพักน้ำแห้งแล้วก็การลงมือเฮ็ดเองกับคุณแม่นะครับเด้อ ขอบคุณพี่น้องนำครับที่ติดตามรับชมรายการครับ คลิปหน้าพอกันไหมครับพี่น้องครับขอบคุณครับสวัสดีครับ